ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเฟิร์น Channel นะครับกับผมเอ็มเหมือนเดิมเลย แล้วก็อยู่ในเกม Ragnarok X Next Generation นะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำสกิล KOM ที่เราจะใช้สำหรับ Blacksmith นะครับว่าตอนนี้นะครับ Blacksmith แบบบ้านๆเนี่ยนะครับเขาใช้สกิลกันยังไง แบบว่าไม่ต้องสุลต่านเลยนะครับเราจะไปสู้กับเขายังไงบ้าง แล้วก็จะมีหน้าที่ช่วยเหลือใครได้บ้างนะครับไปดูเลย นอกจากจะเป็นตัวที่มี damage แล้วนะครับ เราก็ยังเป็นตัว sup ที่ดีได้เช่นเดียวกัน แน่นอนว่าในตอนนี้สุลต่านค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลย แล้วก็หลายๆคนเนี่ยเล่นอาจจะตามเลเวลโลกไม่ทันนะครับข้าวของเครื่องใช้เนี่ยก็อาจจะมี damage ไม่มากพอใช่ไหมครับ แต่ Blacksmith นะครับก็ไม่ได้ไร้ประโยชน์อย่างที่หลายๆ คนคิดนะ มันก็ยังมีประโยชน์อยู่ถึงแม้ว่า damage เราอาจจะไม่มี Memorize อาจจะไม่เข้า Savage Slash อาจจะเบาเกินไปขับรถอาจจะเบาไม่เหมือนกับสุลต่านหลายๆคนใช่ไหมครับแต่ว่า Blacksmith ก็ยังมีข้อดีอยู่นะครับผมจะมาแนะนำสกิลสำหรับ Blacksmith นะครับหรือว่า Whitesmith นี่แหละในคลิปนี้ให้เพื่อนๆดูนะครับว่าผมเนี่ยเอาไปเล่นใน KOM ยังไงกันบ้างนะครับ โอเคครับเพื่อนๆสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับเราไม่ต้องไปพูดถึงข้าวของเครื่องใช้นะครับก็มันค่อนข้างที่จะเยอะนะเอาไปเปรียบเทียบกับใครๆหลายๆคนไม่ได้นะเราจะโฟกัสกันที่สกิลกันละกันนะครับในคลิปนี้โอเคครับเราตัดในเรื่องของไอเทมไปเราค่อยมารีวิวในคลิปอื่นกันแล้วกันนะครับผมจะแนะนำวิธีการใช้หลังจากที่ผมแนะนำการอัพสกิลเสร็จเรียบร้อยแล้วกันนะครับผมเริ่มแรกเลยนะครับเพื่อนๆในสกิลคลาสที่เป็น Merchant หรือว่าพ่อค้าเนี่ยนะครับเราอัพ Midas Touch นะครับอัพไว้ที่เลเวล5พอนะครับผมแล้วก็มาอัพ Memorize ให้เต็ม 10 เลยที่ผมอัพ 9 เนี่ยก็เพราะว่าแต้มมันเหลือนะ มันก็เป็นส่วนหนึ่งในการทำ damage ได้แต่ว่าเอาไว้แค่ 5 ก่อนในตอนแรกนะครับเผื่อว่าแต้มสกิลมันไม่พอนะครับแล้วก็สกิลรถเข็นครับแน่นอนเราเอามาขั้น1นะครับส่วนคลาส Revolution เนี่ยเอามาไหมสำหรับผมไม่เอามานะครับเพราะว่าเงื่อนไขในการเพิ่ม damage มันเนี่ยค่อนข้างที่จะหลากหลายสกิลแล้วก็จะเปลืองแต้มสกิลมากดังนั้นไม่ต้องอัพละกันนะครับแล้วก็ Battle Wheel นะครับไม่อัพนะครับตั้งร้านแน่นอนเราไม่อัพอยู่แล้วใช่ไหมครับใครจะไปตั้งใน KOM อะไรบ้างแล้วก็ Discount นะครับผม Overchance ไม่ได้อัพนะครับเพิ่มน้ำหนักไม่ได้อัพอย่างที่บอกไปในสกิลของ Card Evolution Casey Upload นะครับสกิลเพิ่ม Strength แน่นอนว่าต้องอัพนะครับเต็ม 10 ไปเลยนะครับถัดมานะครับเป็นสกิลในหน้าของ Blacksmith นะครับสกิล Weapon นะครับ Desert ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่าน่าจะใช่แหละนะครับก็อัพเต็ม 10 นะครับเพราะว่าจะเอา damage ของเราเนี่ยไปคูณกับ Strength นะครับ Blacksmith ยังไงก็จำเป็นอยู่แล้วแน่นอนนะครับแล้วก็สกิลเพิ่มน้ำหนักอันนี้ก็ไม่ได้ใช้เช่นเดียวกันนะครับต่อมาครับสกิลนะครับผมเพิ่ม damage นะครับ Overtouch นะครับผมแล้วก็ถัดมานะครับสกิล Tempering นะครับเต็ม 5 เหมือนกันนะครับส่วนคาร์ดฮูเนี่ยอันนี้หลายๆคนใช้นะส่วนตัวแล้วผมไม่ค่อยได้ใช้เพราะว่าผมอาจจะเข้าไปนูเนียกับพาสส่วนใหญ่เลยสกิลคาร์ดฮูเนี่ยส่วนมากอาจจะเป็นสกิลเข้าหรือว่าสกิลแบบออกก็ได้แต่ว่ามันค่อนข้างที่จะยุ่งยากในการใช้เดี๋ยวกดลากเดี๋ยวกดอีกทีนึงอะไรแบบนี้แต่ก็ดีนะมันอาจจะไปรบกวนคนใน KOM ว่าเฮ้ยวงอะไรวะเวลาที่เราใช้สกิลเนี้ยมันจะมีวงเกิดขึ้นใช่ไหมฮะมันจะสับสนว่าเป็นสกิลของใครประมาณนั้นแต่ผมไม่ใช้เพราะว่ามันเยอะเกินไปนะเต็มไม้เต็มมือไปหมดต่อมานะครับ Adrenaline Rush นะครับอัพ5พอเพราะว่ามันจะเพิ่ม Final Attack Attack Speed นะครับ แต่ถ้าใครที่มีตัวHunter ในทีม หรือว่าตัวที่เป็นแบบตีเร็วในทีม อัพเต็ม 10 ก็ได้ แต่ผมอัพ 5 พอว่ามันเปลืองนะครับ สุดท้ายแล้ว Quantity เขาก็ไปเพิ่ม Attack Speed ของเขาเองอยู่แล้วนะครับ เพิ่มขนาดนะครับ อัพ 5 นะ เพราะว่ายังไงเนี่ย Blacksmith มาตีขนาดใหญ่เข้า 100%ใช่ไหมครับ แต่ว่าตีขนาดคนที่เป็นขนาดกลางเนี่ยนะครับเต็ม 100%ดังนั้นเราก็ต้องอัพด้วยนะครับ เพื่อส่งผลกับตัวเราเองรวมถึงเพื่อนด้วยนะครับ แล้วก็สกิลขับรถนะครับ อันนี้เนี่ยนะครับถ้าใครยังไม่แรงมากพอผมไม่แนะนำให้อัพเต็มเลย เพราะว่ามันจะทำให้เราเนี่ยเปลืองแต้มสกิลนะครับอัพไปก็เท่านั้นสุดท้ายค่า cooldown ก็อยู่ที่ 40 วิเหมือนเดิมนะครับอัพ 5 ก็พอ ต่อมา Hammer Fall นะครับอย่างที่เห็นกันว่าตอนนี้มีการ์ดนางเงือกนะครับเกลื่อนกลาดไปหมดเลย ไม่ได้โดน nerf อะไรนะครับ stun ไม่ได้ เราก็จะหา damage จากสกิลนี้ถามว่าแรงไหมไม่แรงครับ <laughs> ปล่อยให้มันศูนย์ไปอย่างนั้นแหละนะครับ Unfair Trick นะครับสกิลนี้นะครับลดการใช้เซนีนะครับเพื่อเวลาที่เราใช้ Memorize เนี่ยนะครับจะได้ใช้เงินลดลงนะครับต้องอัพนะเต็ม 10 เลยนะครับเพราะว่า Memorize เป็นสกิลหลักในการทำ damage ใน KVM นะครับ Savage Slash นะครับอัพเต็ม 10 เช่นเดียวกันสกิลนี้ก็เป็นสกิลที่ทำ damage ได้แรงมากๆ แล้วก็จะตึงศัตรูไว้นะครับเป็นเวลา 1 วินาทีนะสำหรับคนที่อยากจะหยุดพีทที่วิ่งตลอดเวลาเลยถัดมาครับในสกิลของ Whitesmith แล้วนะครับทันกันไหมไม่ทันก็ไม่พูดซ้ำก็ดูเอานะครับสกิล Greed นะครับไม่ได้ใช้สกิลนี้จะฆ่า monster แล้วก็ได้เงินเพิ่มนะครับไม่ได้ใช้แน่นอน แล้วก็สกิล Zeny Utility นะครับจะทำให้สกิลพวกที่ใช้เงินจะแรงขึ้นเช่น Memorize ฮูเซนีนะครับปาเงินนั่นเองแล้วก็ Zeny Storm โปรยเงินประมาณนั้นครับแล้วก็สกิล buff นะครับ Cart Assault สกิลนี้เป็นสกิล buff ของสกิลขับรถนะครับซึ่งดีมากแต่ว่าผมแนะนำให้อัพแค่ขั้น1ก็พอ ยิ่งถ้าเราอัพไปเท่าไหร่เนี่ย damage มันจะแรงขึ้น แต่ว่าแน่นอนว่าอย่างที่บอกไปว่าเราขับรถเนี่ยไม่ได้แรงอยู่แล้ว ดังนั้นเราไม่ได้หวัง damage จากสกิลนี้ เราหวังแค่ให้มันกระเด็น มันจะทำให้ศัตรูเนี่ย knock back นะครับ มันจะทำให้ศัตรู knock back ก็คือกระเด็น ไม่ใช่ stun พีชใส่กัน stun แต่ว่ากัน knock back ไม่ได้ พอเข้าใจไหมฮะเดี๋ยวผมทำให้ดูประมาณนั้นมันจะสามารถหยุดการไล่ชุบเอยหรือว่าไล่ปล่อยสกิลของ wizard เอยนะครับน่ารำคาญมากว่างั้นเถอะ แล้วก็สกิล Mem Down นะครับสกิลนี้จะทำให้ลดเกราะหรือว่าไม่สนเกราะของคู่ต่อสู้เพิกเฉยนั่นแหละเป็นว่า18%นะครับถ้าเต็มเลเวล10เนี่ยผมจำไม่ได้ว่าเท่าไหร่นะครับแต้มสกิลไม่พอนะแล้วก็ cooldown ไม่พอด้วยนะฮะ มันก็จะคงอยู่เป็นเวลา 6 วินะครับสำหรับเลเวลนี้นะครับซึ่งดีมากเอาไว้ลดเกราะช่วยให้กับเพื่อนๆเนี่ยนะครับสำหรับใครที่ล่าพีทอยู่หรือว่าล่าตัวที่มีเกราะเยอะอยู่สกิลนี้ก็ดีมากๆสกิลหนึ่งเลยนะครับส่วนซาเวตอันนี้นะครับผมสเวกเกอรี่ใช่ไหมครับผมเป็นสกิลที่เราจะเก็บ stack แล้วเราจะใช้สกิลแล้วดูดเลือด ถ้าเป็นตัวที่มี damage เยอะมากๆนะครับสกิลนี้จำเป็นแต่ว่าอย่างที่ผมบอกไป ถ้าไม่มี damage ก็ผันตัวไปเป็นแบบกึ่ง support กึ่งแบบ เสริม damage ไปนะครับดังนั้นเราก็ไม่ต้องอัพลงหรอกนะครับส่วน class boost ครับแน่นอนว่าจำเป็นเราเป็นตัวที่เข้าไปไล่ตีชาวบ้านเขานะครับเราจะขับรถตลอดเวลามันก็บอแมนเนาะเดี๋ยวน้ำมันสิเบิร์ดนะครับแล้วก็ใช้ class boost นี่แหละเพิ่ม moving speed นะครับขอโทษทีเพิ่ม moving speed ก็คือวิ่งเร็วขึ้นนะครับต่อมาครับฮูเซนีอัพ5นะแต่ว่าผมไม่ได้ใช้ skill นี้เพราะว่ามันค่อนข้างเปลืองเซนีแต่ว่าถามว่าแรงไหมแรงนะครับแรงเลยทีเดียวเชียวแหละนะครับมันสามารถติด critical ได้ด้วย แล้วก็เซนี Storm นะครับอัพแค่ขั้น1ก็พอ skill นี้นะครับยิ่งเราอัพมากเท่าไหร่มันจะใช้เงินมากยิ่งขึ้นนะครับที่ผมอัพขั้น1ก็เพราะว่าอยากให้มันใช้แค่300เซนีต่อครั้งนะแล้วก็เราจะหวังให้มันเนี่ยทำ ปฏิกิริยา slow คู่ต่อสู้เท่านั้นเองนะครับพีทมีการ stun เรา slow แล้วก็ตึง knockback ได้นะครับ skill นี้สามารถช่วยเพื่อนได้นั่นเองนะครับ บางคนไม่รู้อัพเต็มไปไอ้บ้าเอ้ยพี่มัน slow จริงแต่ว่ากูเปลืองตังค์อ่ะพี่มึงอัพทำไมไอ้น้องอัพแค่ขั้นหนึ่งพอโอเค skill Class Termination นะครับเราไม่ต้องอัพเลยนะครับผมเราปล่อยไว้ที่ศูนย์เลยนะครับเพราะว่า skill เนี้ยมันจะทำ damage เป็น AOE แต่ว่ามันจะ stun ใช่ไหมมันดีในตอนที่ช่วงเวลาที่มันไม่มีพวกการนางเงือกนะครับมัน stun หมู่เลยแต่ว่าถ้าฝั่งตรงข้ามมีการนางเงือกแล้ว skill นี้ก็ไร้ประโยชน์นั่นเองนะครับถามว่าแรงไหมก็แรงแต่ว่าใช้ skill อื่นดีกว่านะครับเข้าไปประชิดตัวก็เช่นพวก Mem Down Savage Slash Memorize อะไรประมาณนี้ครับ Midas Touch ใช่ไหมครับ Midas Touch นั่นแหละส่วนอันนี้นะครับ Maximum Overtouch นะครับผม skill นี้หลายหลายๆคนยังสับสนอยู่นะว่าเฮ้ยพี่ครับ skill นี้พี่ไม่อัพหรอมันใช้เงินแล้วมันก็เพิ่ม damage นะน้องๆครับมันเพิ่มการที่เราจะตีธรรมดาครับแรงขึ้นดังนั้นถ้าใครเล่นสาย skill ไม่ต้องไปกดอัพมันเด้ออีลาเอ้ยโอเคครับสำหรับ skill ทั้ง3คลาสเนี่ยก็ตามนี้นะแล้วก็ในการจัด skill นะครับผมเพื่อนๆผมจัดแบบนี้นะเดี๋ยวขอเอานี้ออกก่อนโอเค จัดเป็นนะครับผมจะจัดเป็น combo skill ก่อนนะครับ skill กำหนดเอง skill กำหนดเองช่องแรกเนี่ยผมจะใส่ Mem Down Savage Slash แล้วก็ Midas Touch นะครับผมMidas Toss Midas Touch นี่แหละนะครับแล้วก็กำหนดเองอันที่2นะครับจะใส่เป็น buff ทั้งหมดเลยอันนี้อะดรีนาลีนนะครับ Crazy Uproar Class Boost นะครับ3อันนะครับแล้วก็จับมาใส่เลยนะครับ skill กำหนดเองอันแรกเอามาใส่ช่องแรกนะครับผมส่วน skill Memorize เนี่ยผมเอามาใส่ช่องที่2นะครับ แล้วก็ skill โปรยเงินนะครับผมจะเอามาใส่ช่องที่3นะครับ skill ขับรถเนี่ยนะครับจะมาใส่ช่องที่4แล้วก็ buff จะเอาไปใส่ในหน้าที่2แล้วก็ First Aid เวลาที่ เริ่มเกมก็กด heal เราจะได้แต้ม heal ด้วยนั่นเองนะครับเพื่อนๆแล้ววิธีที่เราจะตั้ง auto นะครับตั้ง auto แค่ skill พวก damage ที่แบบโจมตีใกล้นะครับยกเว้นพวกโปรยเงินกับขับรถเนี่ย skill ที่ auto นะครับผมจะมีแค่ skill โจมตีใกล้ส่วนโปรยเงินกับขับรถเนี่ยนะครับผมจะกดมือเองนะครับแล้วแต่สถานการณ์โปรยเงินเนี่ยถ้าเรากด auto มันจะโปรยไม่ตรงกับที่เราตั้งใจไว้เช่นพีชจะวิ่งไปทางนี้เรากดโปรยเงินปุ๊บเนี่ยมาลงตรงเท้าเลยมันไม่ได้ดักหน้าดังนั้น skill โปรยเงินเนี่ยใช้แบบดักหน้าจะดีกว่านะครับแล้วก็ขับรถแน่นอนว่าเราจะขับ auto มันก็ยืนโง่ๆเนาะ <laughs> โอเค ให้กดเองนะครับ ตามนี้ครับ ส่วนวิธีการใช้นะครับเพื่อนๆ เราเวลาที่เราเล่นเนี่ยแน่นอนว่าเราจะกดทุก skill มันเนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะยุ่งยากนะครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับให้เรากด auto ไว้เสมอนะครับกด auto ตีไว้เสมอเลย แต่ว่านะครับแล้วแบบนี้ถ้ามันเล็งเป้าหมายมั่วนะครับพี่ๆมันจะทำยังไง เราจะต้องกดเดินตลอดเวลาครับเวลาที่เรากดเดินเนี่ยนะครับมันจะไม่โจมตีเป้าหมายและทีนี้ถ้าเราจะเปลี่ยนเป้าหมายเนี่ยนะครับง่ายๆนะครับเรากดที่รูปเป้าด้านล่างนะก็ได้นะครับง่ายมากๆเลยนะครับ ถ้าเราจะเล่น KVM เราอย่าไป auto ตลอดนะครับประมาณนั้นครับประมาณนั้น จังหวะที่เราจะกดขับรถเนี่ยเราก็กดเดินก่อนเพื่อให้ skill อื่นมันไม่ออกนะครับเวลาที่เราจะโปรยเงินก็เหมือนเดิมครับเดินก่อนนั่นเองครับนี่ครับก็ปาดักพีทหรือว่า คู่ต่อสู้ของเรานะครับมันจะ slow เดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ชมกันนะครับเพื่อนๆผมจะตีกับใครดีบอลกันแล้วกันนะครับโอเคนะครับผมจะล่อมันมาก่อนนะครับ ปึ๊บเนี่ยครับเพื่อนๆก็ดักเลยนะครับดักเลยมัน slow แน่นอนพวกพีทเพิร์ดเนี่ยมัน slow แน่นอนเลยนะครับแล้วก็ ถ้าเราจะทำ damage นะครับเรากด auto นะครับอย่างที่เราบอกเลยกด slow ไปนะครับตีเลยนะครับผมอย่างน้อยก็จะมีเมมดาวเนี่ยนะครับช่วยลดเกราะแล้วก็จะมี Savage Slash นะครับตึงคู่ต่อสู้ไปด้วยแล้วก็ skill ที่ทำ damage จริงๆก็คือ Memonize นะครับผมเพราะว่ามันจะ spam damage ได้เร็วมากที่สุดนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับเพื่อนๆคลิกเนี่ยนะครับที่เราอัพ skill skin Tempering มานะครับเพื่อที่จะเอา damage ไฟแรงขึ้นใช่ไหมครับเรากด buff ธาตุไฟเลยเพื่อนๆอย่าลืมกดนะครับหลังๆเนี่ยนะครับหลายๆคนฟาร์มแล้วมีเงินล้นกระเป๋าหนักมากกดเลยครับผมซื้อมาเต็มกระเป๋าไว้100ใบตังค์ยังไม่หมดเลยเพื่อนๆอย่าไปขี้งกโอเคใช้ไปปึ๊บนั่นแหละนะครับบาง skill มันก็จะเพิ่ม damage ด้วยเช่น Memonize นะครับค่อนข้างที่จะมี damage ขึ้นมาเลย โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ส่วน skill ขับรถเนี่ยนะครับขึ้นอยู่กับกรณีเราจะขับไปช่วยตีพีซสำหรับตอนที่มีพีซ2ตัวก็ได้เช่นอีกตัวหนึ่งเนี่ยจะตายแล้วเราดักเลยนะครับสมมุติมีเพื่อนคนหนึ่งจะฆ่าพีซตายแล้วเราขับรถดักไปชนเลยนะครับให้เขากระเด็นออกหรือไม่ก็ขัดขวางการไล่ของเขานะครับถ้าจังหวะดีหน่อยก็ฝั่งนู้นจะไล่ไม่ได้เลยรวมถึงเราไปหยุด skill ของ Wizard ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับประมาณนี้ครับ <laughs> ก็ถ้าชอบหรือว่าถูกใจถ้างงยังไงก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยละกันสำหรับใครที่เข้ามาแล้วก็จะได้ไม่เสียเที่ยวจะได้มีคลิปที่มีประโยชน์แบบนี้อีกในอนาคตนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเพื่อนๆแล้วเจอกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ